ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องของเด็กเป็นเด็กนักเรียนชั้นป.6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดแต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้เข้าสอบโอเน็ต
อุ๊ยจริงๆ
ครูไม่ให้เข้าสอบ
คือเด็กๆอ่ะเขาจะรอการสอบโอเน็ตนะแล้วเขาก็จะตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวมาอย่างดี
ค่ะ มันก็เป็นการวัดระดับอย่างหนึ่งด้วยแต่ปรากฏว่าคุณครูไม่ให้เพราะอ้างว่าเด็กเรียนไม่เก่งและถ้าไปสอบมันจะไปดึงคะแนนเฉลี่ยของโรงเรียนอย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่ โอ้
ทีนี้พอผู้ปกครองรู้ไม่ยอมค่ะเลยบุกไปถามเหตุผลถึงห้องสอบเลยว่ามันเป็นเรื่องนี้จริงๆเหรอเหตุผลนี้จริงๆเหรอนะคะ
มันหลอกมันเกิดปมนี่แหละค่ะอาจารย์ค่ะก็เลยแบบบ่สบายใจ
ผู้ปกครองนะคะเขาเป็นคนถ่ายคลิปนี้ไว้ขณะที่ไปที่โรงเรียนที่ใช้เป็นสนามสอบโอเน็ตเลยนะคือไปที่สนามสอบเลยไปทวงถามสาเหตุว่าทำไมครูประจำชั้นไม่ให้เด็กเข้าห้องสอบ
อ้อๆ
ผู้ปกครองของเด็กเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้บนโลกโซเชียลแล้วบอกว่าคือตัวเขามีหลาน2คนเรียนอยู่ป.6 โรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ด ทั้งชั้นเรียนมีนักเรียนแค่6คนเท่านั้นเองแต่ครูไม่ให้หลานทั้ง2คนนี้เข้าสอบโอเน็ต อ้างบอกว่าที่ไม่ให้สอบเพราะว่าเด็กปึกค่ะคำว่าปึกภาษาอีสานคือแปลว่าเป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งอ่ะ
อืม
กลัวจะทำคะแนนเพื่อนตกคำพูดนี้ค่ะมันเลยกลายเป็นบาดแผลฝังใจเด็กเพราะว่าถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนล้อว่าไม่ได้ไปสอบไม่ได้ไปสอบอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าน้องไม่ฉลาดอย่างเงี้ยนะคะเด็กก็เลยเกิดความอับอาย
อืม
จนกระทั่งเมื่อวานเป็นวันสอบโอเน็ตนะคะ12 กุมภาพันธ์นะคะก็เลยพาหลานไปที่โรงเรียนเพื่อเข้าสอบแต่ครูบอกว่า ถ้าจะสอบไปติดต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเอง หลังจากนั้นครูก็เดินออกไปค่ะทีนี้พอผู้ปกครองไม่ได้รับคำตอบก็เลยใช้โซเชียลนี่แหละโพสต์คลิปนี้เลยระบุข้อความว่าเรื่องนี้ต้องถึงครูตรีนุชเจ้ากระทรวงศึกษา หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปรากฏว่าช่วงค่ำๆค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเดินทางไปพบผู้ปกครองนักเรียนเลยนะคะ ทางผอ.เนี่ยขอโทษผู้ปกครองค่ะ ส่วนเหตุผลว่าทำไมเด็กทั้งสองไม่ได้เข้าห้องสอบเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบถามครูประจำชั้นอยู่ หลังจากผู้ปกครองได้ฟังคำอธิบายของผอ.ก็แน่นอนว่ายังคาใจเพราะคือก็ยังไม่ได้เหตุผลที่ชัดเจนอยากให้ครูประจำชั้นเนี่ยเป็นคนมาชี้แจงเองว่าทำไมต้องมาตัดอนาคตเด็กแบบนี้นะคะ ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนายอานนท์คนขยันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ายางนะคะก็บอกข้อมูลว่า สำหรับการสอบโอเน็ตของนักเรียนทั้งสองคนที่ไม่มีรายชื่อเข้าสอบเนี่ยแต่ก็สามารถเข้าสอบได้ในลักษณะ walk in เพราะว่าคะแนนโอเน็ตไม่ได้มีผลต่อการไปเรียนต่อหรือว่าคะแนนอะไรทั้งนั้นไม่มีผลต่อการจัดระดับโรงเรียนเป็นการสอบวัดความรู้เด็กว่ามีความรู้ระดับไหนแล้ว ที่ผ่านมาโรงเรียนมีปัญหาหลายเรื่องในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทั้งเรื่องจัดเรียนการเรียนการสอนที่ไม่สามารถจะเปิด onsite ได้ก็ต้องสอนแบบ on hand คือการแจกใบงานให้เด็กไปทำที่บ้านเด็กก็เลยอาจจะไม่ได้เรียนรู้ตามศักยภาพที่ควรนะคะ เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์เป็นวันที่ผู้ปกครองพาเด็กทั้งสองไปสอบและพบครูประจำชั้นหลังจากนั้นเด็กทั้งสองก็ได้เข้าห้องสอบกับเพื่อนๆเป็นการสอบแบบ walk in และค่อยแจ้งชื่อไปที่เขตพื้นที่การศึกษาภายหลังค่ะ ส่วนเรื่องสาเหตุที่ครูแจ้งว่าไม่ให้เด็กสอบอาจจะมาจากสาเหตุที่ว่าช่วงที่มีการส่งชื่อนักเรียนเพื่อแสดงความประสงค์เข้าสอบเนี่ยเด็กประสบอุบัติเหตุก็เลยไม่ได้ส่งชื่อไปแต่ก็ยังสามารถ walk in ในวันสอบได้อันนี้เป็นคำชี้แจงจากผอ.นะคะ ซึ่งทั้งหมดอาจจะมาจากการติดต่อประสานงานระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครองที่ไม่ชัดเจนเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
อืม
ส่วนตัวคุณครูก็จะเข้ามาขอโทษและชี้แจงรายละเอียดกับผู้ปกครองในโอกาสต่อไปนะคะคือเบื้องต้นก็ยังเป็นคำชี้แจงจากทางผอ.
อ๋อ
ตามเหตุผลนี้นะคะ
แต่อันนี้สงสัยนะ ตั้งคำถามไว้เฉยๆว่าท่านผอ.บอกว่าก็ถ้ามาแล้วเนี่ยคือจริงๆ
ค่ะ
walk in ได้
ค่ะ
แล้วทำไมน้องไปถึงแล้วไม่ได้เข้าอ่ะ โอ้
<laughs>
แค่อยากรู้เฉยๆค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะไป